สวัสดีครับร้านเติร์ก แม็กซิ่งบางปะอินนะครับวันนี้เราจะมารีวิวล้อแม็ก ขอบ สิบห้า ชุดนี้นะครับก็เป็นล้อลาย TC หนึ่งศูนย์ห้า เอ็น นะครับผมเป็นขอบ สิบห้า นิ้วนะครับกว้าง เจ็ด นิ้ว ออฟ สามสิบสาม นะครับตัวนี้เป็นงาน เอ พี พี นะครับตัวสีล้อจะเป็นสีเท่ากันนะครับ ก็ลูกค้าจับคู่กับยางใหม่นะครับเป็นยางไทยแลนเซลนะครับ หนึ่งเก้าห้า ห้าสิบห้า อาร์ สิบห้า ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับก็พร้อมประกอบใส่ถ่วงครบๆนะครับสวยเลยนะครับก็ใส่ตรงรุ่น Mazda นะครับไม่ล้นซุ้มนะครับกำลังเต็มซุ้มพอดีเลยนะครับสวยๆตามวิดีโอนี้เลยนะครับ ก็ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามมาทางร้านเติร์ก แม็กซิ่งเราได้นะครับชุดนี้นะครับลูกค้านะครับมีล้อเก่ามา turn นะครับก็จ่ายเงินเพิ่มประมาณ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับผมได้ล้อใหม่มือหนึ่งพร้อมยางใหม่ไปใช้งานนะครับก็สวยๆคุ้มๆเลยนะครับในงบที่ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับส่วนพี่ๆท่านไหนนะครับมีงบเท่าไหร่นะครับมีล้อเก่ามา turn นะครับติดต่อสอบถามเราได้นะครับที่เพจ Facebook นะครับเติร์ก แม็กซิ่งบางปะอินหรือว่าจะโทรที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ก็ได้นะครับเราขึ้นมาให้ที่หน้าจอนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามแล้วก็ปรึกษาปรึกษาฟรีนะครับปรึกษาฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับฝากกันไว้ด้วยนะครับอยากเปลี่ยนล้อราคาถูกๆได้ของดีๆนะครับติดต่อมาเลยนะครับที่ร้านเรามีโปรโมชั่นให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับผมจะทำคลิปลงรูปรถลงรีวิวให้บ่อยๆนะครับก็ฝากติดตามร้านเติร์ก แม็กซิ่งบางปะอินด้วยนะครับ